นี่คือจะกินข้าวคือกินข้าวอยู่หรือยังไม่ได้กิน มีคนติดตามเพิ่มอีก3คนอะล่ะจะครบ100คนแล้วล่ะ
เนี่ย
เดี๋ยว
เฮ้ยดีใจด้วยดีใจด้วย
ต้องตัดของเจดอันนี้ลงด้วย
มาอะไรวะเนี่ยโคตรจืดเลย
ฮะ
มารสอะไรไม่รู้โคตรจืดเลยเนี่ย
มาม่าอะไรมันเอ้ย กวาง อะไรมึงดูกวางดิตัวโคตรใหญ่อะมันขี่ได้ป่าวะมันขี่ไม่ได้ขี่ได้กูจะขี่ให้คอหักเลยแล้วทำไมสัตว์มันมาเกิดตรงเราเต็มเลยเนี่ย
ขี่ได้ดิ
ไป เราจะขึ้นไปข้างบนนั่นน่ะ
ไปดิ
เราต้องขุดดินก่อนนะล่ะทำที่ขุดดินเลย
จัดไปฮะ เอาเพชรเอาเหล็กหรือเอาธรรมดา
เรามีเพชรด้วยเหรอเรามีเพชรจะทำด้วยเหรอถามจริง
เรามีเพชรก้อนหนึ่งเอาละ
มึงจะเอาเพชรมาทำเนี่ยล่ะเอาเหล็กมาเหล็กมา ทำไมมันมีกระจอบเหล็กเยอะจังวะกระจอบเพชรเยอะจังวะ
อืมคนละอัน
อะไรอะ มา
นี่ไงอ่ะฮะ
ทิ้ง ไปขุดดินก่อนเลยขุดดินก่อนเลย ให้มันมีกระจอบแบบโคตรกระจอบด้วยล่ะ เออมันมีกระจอบแบบโคตรกระจอบด้วย
เลยข้อเขาจอก
ไม่เห็นเหรอไม่ดิไอพวกขุดดินน่ะก็แบบ โคตรพวกขุดดินน่ะ
อ๋อ กูเคยค้ำมาแล้วไงมันขุดดินที ได้หลายบล็อกเนี่ย
อ้าว เฮ้ยต้นไม้ต้นนี้ตอนแรกมันมีเหรอวะ
อืม
เมื่อวานมันไม่มีนี่ต้นไม้ต้นนี้ไหน
มีคนปลูกไว้ไง
โอ้ อ่าฮะ ก็ดีอะดีเนี่ย คุยไม่เป็นพื้นเดียวกันนะ โอ้แอปออนโคตรโอ้โหขุดพังแล้วอะไรแอปออนพังไปแล้วที่ขุดกู เราจะขึ้นไปเลยหรือเราจะนอนกันก่อนเอ้ยมันประจนภัยต้องขึ้นไปเลยประจนภัยเราต้องขึ้นไปเลย
นอนก่อน ไม่แบบไม่ โอเค
ไม่ดิ มีแต่พวกอ่อนแอเท่านั้นแหละที่กลัว monster ได้ไหมครับ
ไม่กลัวไง
มันจะเป็นน่ากลัวแค่ไหนกันเชียว monster ได้ไหมครับนะ
เอ้ยหลังกูเจอ map ใหม่ใน Roblox อะ สนใจเล่นด้วยกันปะ
รอช่างเอสมาทำเน็ตให้กูก่อน
<laughs> เฮ้ยวัวสีส้ม
เออลองทำอันนี้มาดิถ้วยอ่ะมากินดูว่าแบบว่าสีส้มมันให้อะไรเรา
จัดให้ ครับ ที่อุด
ว่าต้องใช้กี่ชุดอะถึงจะพอขึ้นไปบนนั้นอะ
สัก ชุด สองชุดมั้งสองชุดน่าจะพอ มั้งนะ เดี๋ยวเข้าไปด้วยเดี๋ยวกินไปด้วย
จัดไปเลย3ชุดอย่างนั้นไปแล้วล่ะที่ขุดพังแล้วไป
ครับไม่
ขึ้นเลย จะได้รู้มันมีอะไร อ๋อคิดว่าซอมบี้อ้าวทำไมมี2ตัวนี้อ้าว
อ้าว มึงจะเอาไปเอานี่ไม่ใช่เหรอวัวส้มไม่ใช่เหรอ
ใช่ไงเราก็ขึ้นไปข้างบนนั้นด้วย ไหนวัวส้ม ไอ้ตัวอะไรนะวะเนี่ย โอ้ยละเยอะเลย
คืออะไร
เห็นปะตัวเรือนแสงอะ
เห็น
เอ้ยมันเป็นธนูอะไรอ๋อหน้าไม้ นี่คืออะไรเนี่ยขุดดิ ไม่เห็นได้อะไรเลยโม
หลังมันตายแล้วอะ ไปดีกว่า
มีตั้งหลายตัวนี่ ดูหิ่งห้อยโอ้หิ่งห้อย แล้วมีไว้ทำอะไรวะหิ่งห้อย โอ้ยตีตกตีตายเป็นไงโหดจัด มาได้
ไว้ตั้งโชว์หรือเปล่า
เฮ้ยตีแล้วกระเด็นอ๋อมันเป็นดาบดอกแป๊ก
หลังแยกกันปะ เราไปของเราก็
กูจะไปอันเนี่ยกูจะไปอันที่อยู่บนหัวกูเนี่ย
ให้กูไปอีกอันหนึ่งกันอันที่มันอยู่ไกลๆสุดอะ
อ้าวเชี่ย creeper
ตกบล็อกจะขอบปะวะ
เนี่ยล่อให้ระเบิดนี่คืออะไรนี่กินเลย อะไรไม่รู้โอ้โอ้จะตายแล้วตัวอะไรยิงกูวะ นอนนี่ไง
เอาเหี้ยตก
โอ้ยยิงเร็วด้วยอุ้ยหัวใจเต้นแล้วอย่านะ <laughs> อย่านะ ไอ้ผีมันเกิดเยอะจังวะ
เอ้า ตายกูตาย
<laughs> จะตายเพราะต้นเบอร์รี่เหรอ เท่วะ
เออ
ตายต้นเบอร์รี่โคตรเท่อุ้ยมันยิงแม่นด้วยนะสเกลอะ
กูกลับแล้วกูกลับก่อนแล้ว
มาดิเอาดิมาดิมาดิ ตายเป็นไงแรงกว่าสเกล น่าจะขึ้นได้ขึ้นเลยก็แล้วกัน อ้าว เฮ้ยอ๋อ อะไรวะ ลองใหม่อีกทีดิ
เฮ้ยกูติด เวลากูติดโซโลเนต
อุ้ย เฮ้ยล่ะเราปีนได้
อะไร ไม่รู้กู ต่อแล้ว โอ้โห
เออล่ะ stamina หมดอะล่ะ
เขาไม่ stamina ด้วย
ใช่ใช่ เนี่ย stamina หมดอีกแล้ว
ดูไงวะ
ก็ถ้าเราติด slow เออ stamina เราหมด เอามาเพิ่มความสมจริงให้เล่นยากยิ่งขึ้น เนี่ยกระโดดไม่ขึ้นเลย stamina หมด แล้วมึงดูมอนนะแม่ง ตัวเรือนแสงทั้งนั้นข้างล่างอ่ะ
สั่งใกล้ถึงแล้วนิดเดียว
<laughs> โอเคโอเคได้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 
เอาหลังนี้ขึ้นมาแล้วทีอ่ะ
เออแป๊บนึงดิ
เฮ้ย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 อย่าเด้อตกไปตายเด้อ
<laughs> ยิงไม่โดนนะกูยิงไม่โดน
ตกไปตายเด้อหลังอย่าเด้อ
มึงอาจถึงข้างบนกล่องฉันนั่นน่ะ ต้องโดนยิง
ไม่มี ไม่มีเฮ้ยมีมากดเลย
<laughs> เฮ้ยอ๋อตัวละครมันปีน
เฮ้ย อ๋อ มีวิลเลจเจอร์ ก็ไม่มีมันก็ไม่มีอะไรเลยหลัง
ใช่เหรอ
อืม
มันไม่มีอะไรเลยเลยเหรอ เนี่ยมีฟักทองกับแครอทให้เราเนี่ยปล้นไปเลย
ไม่มีมีแค่ เฮ้ยมีตัวหนังสือด้วย
<laughs> ทำไมโกเลมมันเดินขาโยกงี้วะ หรือมันปกติเนี่ย
ไม่รู้
เนี่ยโอ้ยช่างไม้อะไรนี่ไงที่ขุด ปล้นเลย
เป็นอะไรก้อนนี้
แล้วแกมาเป็นช่างไม้ในนี้ทำไม เนี่ยฟักทองเอาฟักทองไปนะ เนี่ยตู้หนังสืออะล่ะเฮ้ย
โอ้ย
อ๋อเป็นบอกชีวประวัติของมันเลยเอาแปะไว้งั้นอะ
เกือบตก
<laughs> เสียงตัวอะไร แล้วไม่เอาอันนี้ไปด้วยอะล่ะแครอทอะ
ไปแล้วบางส่วน
แครอทกับมันเนี่ยเอาไปคนละอัน ไม่ต่อท้ายมันดีๆวะฮะ
บล็อกไม่พอ
ไอ้ห่า ได้แล้วเราจะลงกันไปไงเรามีน้ำปะ
ไม่มี ร่างเหมือนเดิมเลยไม่มีอะไรเลย
ที่มีโกเลมอยู่นั่นไง เอาโกเลมเลยปะล่ะคนละที
อะไร เรายังไม่อยากตายตอนนี้
กูติดอะไรนี่ อ๋อนี่มันกระโดดขึ้นไม่ได้
หลังมึงตีทีกูตายแล้วนะ
อะไรใครตี
มึงตีกูทีกูตายแล้วนะ
ใครตีอะไร
เมื่อกี้ไงมึงไม่ได้ตีกูอ่ะ
ไม่นะ
<coughs> หมวก อย่าโกหกเลย
อ๋อดาบมันอยู่ข้างๆอ่ะเมื่อกี้ตกใจ
เฮ้ย นี่ไงดาวเหล็กเอ็นชาร์จด้วย
มันมีน้ำอยู่ไม่ใช่เหรอแถวเนี้ย เนี่ยล่ะน้ำ เดี๋ยวเราจะขุดลงไปอ่ะ เนี่ยน้ำ
ไหนนะ
เนี่ยน้ำข้างล่างนี่ ต่อยเลยทิ้งน้ำลงไป เนี่ยลงไปเลย
อ้าว มึงเอาฝั่งนู้นเหรอกูขุดฝั่งนู้นนะ
นี่กระโดดไปแล้วโอ้
ตายไหม
มันมีน้ำจะตายได้ไงวะกูติดอะไรสถานะอะไรเนี่ย อ๋อตีแรงขึ้น ชิมดิแรงแค่ไหน นี่โอ้สองตีตาย โดดมาเลยไม่ตายเออนั่นแหละ โอ้ชอบจริงวีทากิ้งเนี่ยโอ้
ลงผิด คือเกือบลงผิดหลัง
แต่ดูดิโอ้ โอ้ ท่าแดชท่าแดช โอ้ไปแล้วโดดอีกทีดิ อ้อ อ้าวตายเก่งสำได้ว่าแมงมุมอะฮะ ทำไมลุงแกเขายังไม่หายไปวะเขาอยู่อย่างนี้มานานแล้วนะ อ้าวเอาเลยเสร็จโจร <laughs> เสร็จโจร <laughs>
อ่ะ เอาไปดิ
staff มันใช้ยังไงอะอยากรู้มากเลยอะ
หึ
ไอ้ staff มันใช้ยังไงคาถาเวทมนต์อะ
ไม่รู้ติ
นี่ดาบขนมปัง เรามีเพชรแค่นี้เองเหรอวะ ไปสำรวจกันต่อไป
ใช่มี เอออย่าพึ่งดิใจเย็น
เนี่ยมีเอเมอรัลลุงเขาขายอะไรบ้างอะเมื่อกี้ เขาขายอานม้าปะ
ไม่มี อืม
อยากได้อานม้า
มีสองคนเนี่ยมีสองคนนี่นะ
วันที่8แล้วไหนคน
ไม่มี
ได้ตัวนี้มันขายอะไร ขายที่ขุดสุดเทพ ล่ะเรามีทองแดงปะ
มี
เอามาแลกดิเอามาแลกกับเนี่ยกอบลินข้างบ้านหลังบ้านเนี่ย
มีกี่ก้อนอ่ะเอากี่ก้อนอ่ะ
ไปแลกกับมันดิ
โอ้12ก้อนเรามีแค่4ก้อน
เอาไปทิ้งไอ้เหี้ย เอาไปทิ้งเอาไปทิ้ง เราจะเดินไปทางไหนอีกวันนี้
ลองเรือปะล่ะ
ไม่อยากคิดไม่อยากอยู่บนเรือ
เผื่อเจอ
อยากเดิน ลงไปอันนี้ปะล่ะไอ้ถ้ำข้างล่างอะที่มันเป็นถ้ำรถไฟอะ
อือฮึ
ไปดิ ใส่ชุดด้วย
นะแป๊บนึง
ใส่ชุดทองไปเลย นี่คืออะไร อ้าวล่ะมีแผนที่ก็ไม่บอกนี่
ทำไมอะ
เอาไม่ไปแผนที่กันนะ <laughs>
ถึงได้ถามเงี้ยว่า กูมีแผนที่นะจะไปกันหรือเปล่าไม่มีใครตอบ
ถามตอนไหนไม่ได้ยินเลย โม้ปะเนี่ย
นั่นไงถามเมื่อวานอะ
เอ้ยเมื่อวานเรื่องของเมื่อวานดิเอาวันนี้ <laughs>
เราดูชุดเกราะกูเป็นไงข้อจ้าบ
เฮ้ย
<laughs>
เท่จังวะ
เฮ้ยอย่าตีดิ
มันคือชุดเกราะอะไรอะ
ชุดเกราะที่มันอันน้อยๆอะ ดูดิ
มันมีหมวกด้วย มันมีหมวกด้วย
เนี่ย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  ครบเสร็จ
เอ้ยโกคอร์สเหรอเนี่ย มันจะกันมันมีค่าเกราะเท่าไหร่อ่ะ
<laughs> เออ มันยังไง6 ครึ่ง
เฮ้ยเกือบเข้าเกราะเหล็กเลยนะอันนี้เกราะเหล็กผสมทอง โอ้ชุดเกราะแม่งใช้เป็นบล็อกเลยคุณจะคราฟยังไงวะเนี่ย <laughs> อ๋อเนี่ยนะที่มันแบบเป็นอย่างอันเล็กๆเนี่ยนะ ไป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  ไปกันเลย สตาร์มันใช้ไงกูอยากใช้มากเลยหนังสือโอ้ยต้องถุงมือธานอสวอตตะ
วัตถุหมุนทานอนกูยังไม่เห็นเลย
อยู่ในช่องที่มันเป็นเตียงอ่ะ แล้วอยู่ช่องข้างล่างอ่ะถุงมือธานอสเนี่ยใช้มณี3 อัน
ไม่เห็นปะ เห็นแต่กระเป๋า
ไป ไปเลย เอา
นำไปสิ
ไม่เอาไม้มาไอ้ห่า ลงถ้ำไม่เอาไม้มาว่ะ
กูออกมาแล้วไง
เราไม่มีไฟด้วยนะล่ะ
กูมีบล็อกธาตุ
ไหนเอาบล็อกถ่านมาใช้หน่อยดิ
อ๋อนี่ไงกูขับฮอตที่ถือให้มา
เอามาเอาทอสที่ถือมาให้
ถือนี้ได้อะ
ไป วิ่งเยอะ stamina หมดนะรู้ปะถ้าวิ่งกระโดดอะ
รู้
นี่ดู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 นะดูนะดูนะ <laughs> ไม่ข้ามวะ อะไรอ่ะ
ไม่ต้องแปลกใจไม่ต้องแปลกใจ
ทำอะไรอ่ะอะไร นี่กระโดดข้ามน้ำไปเลยเป็นไงตีนกา อ้าวโดดไปติด ว่ายน้ำอยู่ stamina หมดนี่จมน้ำตายเลยนะ
ใช่เหรอ
<laughs> ตะคริวไงตะคริวกิน ทิ้งของทิ้งของ นี่แมงมุมเอาขนมปังไปกินนี่
เอ้ยมีเนื้อวัวตรงนี้ด้วย
เนี่ยถ้ำอยู่แถวนี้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  ทางนี้อะไรทางนี้ อ้าวล่ะผิดทางทางนู้น ทางนู้นทางนู้น ถ้า creeper มาเกิดอะไรตอนกลางวันนี้ ไม่กลัว เดินเลยอะ โอ้ยสเกลเรือนแสงอะล่ะ
ดีจ้ะ
เก่งแค่ไหนวะ โอ้ย
เออ
โอ้ยดูมันยิงดูมันยิง
หวัดดีครับ
ดีครับ <laughs> ดูสเกลมันยิงอะไรช่วยด้วย ยิงมาดิ <laughs> เล็งเล็งยิงมัน <laughs> มันขี้โกงไงวะมันยิงอีเป็น aimbot เลย
อืม ไหนถ้ำไหน
นี่ไงถ้ำ นี่แหละถ้ำนี้แหละ ที่เราต้องลงไปอ่ะนี่ลงน้ำไปเลย
เดี๋ยวนะไปก่อนเลยสักครู่
เฮ้ยเอาละตัวอะไรไม่รู้เรือนแสงกูเห็นนะ
แมงมุมหรือเปล่าซอมบี้
ไม่ใช่แมงมุม
creeper
เออ มันคือ creeper อะแต่มันเรือนแสงอยู่ ตัวอะไรวะ เอาลงมาดิ ทิ้งกูมาคนเดียวนี่หว่า เฮ้ยชึบ ไม่เป็นไรไม่ตายไม่ตายยังได้อยู่ ตายของตกนะรู้ไว้ อย่ากระโดดเยอะนะตายของตกนะ
อือฮึ
เมื่อกี้กูพลาดแล้วแต่กูไม่ตาย
รอกันด้วยดิ
หลักก็นี้ไปดิสำรวจไปดิอันนี้มาขุดทางล่างเฉย
รอ
ๆไม่อะกูกระโดดวืดกูตกลงมา น่ามีข้าวปะ
หมี
น่าเห็นป้าตัวเรือนแสงอะมันอยู่ทางซ้ายอะ
เห็นแต่เดอร์แมนอะ
ไม่มีตัวอยู่ข้างหลังอะไรอีกตัวนึงก็มันเรือนแสงอยู่อะ ซอมบี้เรือนแสงอะ ซอมบี้เรือนแสงมันทำอะไรได้วะแต่รู้ว่าธนูเทลเรือนแสงไอ สเกลเรือนแสงมันยิงแล้ว
จริงนะ ตีแรงขึ้นมั้ง นี่เหมือนเรามีแค่นี้จริงดิ
บ้าหมีเนี่ยข้างหลังนี่ นี่ใหญ่จะตายแล้ว
อ๋อนี่ไงมีทางลงอีก
กระโดดขึ้นก่อนอ้าวไม่ได้เก็บทองอีก ตัวแล้วตาแดงเลย มันคือตัวอะไรกัน